ครับเราจะมาดูในส่วนของ แนวข้อสอบนะครับพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2546 ตัวนี้นะครับเราจะทำแบบฝึกหัดไว้นะครับ ไล่มาตั้งแต่ต้นๆของในส่วนของพรบเลยนั่นก็คือคำนิยามศัพท์นะครับเดี๋ยวเขามาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ คำว่าผู้ประกอบวิชาชีพ ทางการศึกษา นะครับตัวนี้เราจะเริ่มเข้ามาดูในส่วนของผู้ประกอบวิชาชีพนะครับเพราะว่าพบรเนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับในส่วนของใบประกอบวิชาชีพนะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจะแบ่งเป็น4นะครับ4กลุ่ม4ประเภทนั่นก็คือผู้ประกอบวิชาชีพนะครับครู ผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ผู้บริหารการศึกษา แล้วก็ประเภทที่4นะครับก็คือ บุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับซึ่งศึกษานิเทศเนี่ยนะครับเป็นซับย่อยของ ในข้อที่4นะครับประเภทที่4ในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ ตรงนี้คือเฉลยว่างองูนะครับเป็นงองู ทีนี้มาดูนิยามศัพท์กันหน่อยนะครับทบทวน ไว้ทำข้อสอบนะครับจะได้คุ้นชินกับคำนิยามนะฮะ ข้อใดเป็นความหมายของคำว่าครูนะครับครูเราก็ท่องอยู่แล้วนะครับแต่ดูในส่วนของคำนิยามเต็มนะครับก็คือบุคลากรซึ่งประกอบวิชาชีพด้านการเรียนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาปฐมวัยขั้นพื้นฐานอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญาทั้งรัฐและเอกชน นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะจำง่ายๆก็คือสอนและก็ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ข้อ3นะครับมาดูในส่วนของ นะครับข้อใดเป็นความหมายของคำว่าผู้บริหารสถานศึกษา นะครับก็คือนิยามเต็มก็คือ บุคคลที่ปฏิบัติงานนะครับในตำแหน่ง ขออภัยนะครับพิมพ์เกินไปหน่อยนะครับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาภายใน นะครับสถานศึกษานะครับภายในเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาอื่นที่จัดการศึกษาปฐมวัยขั้นพื้นฐานอุดมศึกษา ต่ำกว่าปริญญาทั้งรัฐและเอกชนนะครับตรงนี้ผู้บริหารศึกษาก็จะอยู่ในโรงเรียนอยู่ในวิทยาลัยนะครับที่เป็นคำนิยามว่าของผู้บริหารการศึกษา นะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้อที่4นะครับข้อใดเป็นความหมายของคำว่าผู้บริหารการศึกษานะครับเมื่อกี้ก็คือผู้บริหารสถานศึกษานะก็คือ บริหารนะครับบริหารงานปฏิบัติงานในส่วนของ โรงเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับผู้บริหารการศึกษาก็คือบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหาร นอกสถานศึกษานะครับก็คืออยู่นอกโรงเรียนและนะครับอยู่ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ 4 ที่ศึกษานิเทศที่เป็นตำแหน่งของประเภทบุคลากรในประเภทนี้นะครับในกลุ่มนี้ นะครับข้อใดเป็นความหมายของคำว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ ตอบงองูนะครับบุคคลที่ทำหน้าที่สนับสนุนการศึกษาให้บริการหรือปฏิบัติ งานเกี่ยวกับนะครับ การจัดกระบวนการเรียนการสอนนะครับการนิเทศนะครับตรงนี้ก็คือการนิเทศนะครับ และบริหารการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาต่างๆซึ่งหน่วยงานการศึกษากำหนดตำแหน่ง ให้ นะครับต้องมีวุฒิทางการศึกษานะครับตรงนี้จะเป็นกลุ่มของ ศึกษานิเทศนะครับหรือว่าศึกษาธิการจังหวัดนะครับเขาก็เลยเขียนประเภทนี้ว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่น นะครับเป็น4ประเภท นะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่านะครับตั้งแต่ข้อ2ถึงข้อ5นะครับจะมีคำนิยามของครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและก็บุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับจะมีตัวสร้อยนะครับก็คือทางรัฐเอกชนนะครับตรงนี้ยัง cover อยู่นะครับเพราะว่าพรบเนี่ยจะมาพูดถึง ใบประกอบวิชาชีพนะครับก็คือผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเนี่ยนะครับต้องมี ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นครูนะครับเป็นผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้บริหารการศึกษาหรือว่าแม้กระทั่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกษานิเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับทั้งของรัฐเอกชนเนี่ยนะครับต้องได้รับนะครับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับเขาก็เลยทิ้งท้ายตรงนี้นะครับทางรัฐเอกชนนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับข้อ6ข้อใดไม่ใช่สถานศึกษาในพรบนี้นะครับคือถามว่าไม่มีนะครับไม่มีคือไม่ใช่นะครับโรงเรียนใช่ไหมวิทยาลัยสถาบันนะครับศูนย์การเรียน นะครับสถานศึกษาตรงนี้นะครับเขาจะนิยาม รวมไปถึงนะครับว่าสถานศึกษาที่เขานิยามเนี่ยคนที่อยู่ในสถานศึกษานะครับ ต้องมีใบประกอบ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับซึ่งศูนย์การเรียนรู้นะครับศูนย์การเรียนคนที่สอนในศูนย์การเรียนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่า ในส่วนของตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่ว่าโอเค บุคคลประเภทนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับที่ สามารถสอนได้นะครับแต่ไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับก็คือได้การยกเว้น นะครับ <coughs> ในส่วนของข้อ7นะครับข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของครุสภาอันเนี้ยนะครับข้อนี้ก็ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ วัตถุประสงค์ของครุสภาเนี่ยนะครับก็จะมี 3 ข้อหลักๆนะครับนั่นก็คือกำหนดมาตรฐานวิชาชีพ ออกและพักเพิกใบอนุญาตนะครับกำกับดูแลนะครับและการปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับจรรยาบรรณนะครับรวมถึงการพัฒนาวิชาชีพ นะครับกำหนดนโยบายและแผนพัฒนาวิชาชีพนะครับแล้วก็ประสานส่งเสริมนะครับที่วิจัยเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพ นะครับถ้าเป็นข้อสอบจริงๆนะครับจากที่เคยเจอมานะครับเขาก็จะเอาวัตถุประสงค์ของสกสคมานะครับในเรื่องของนะครับก็ส่งเสริมสวัสดิการสวัสดิภาพนะครับของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพวกนี้นะครับด้านการศึกษาส่งเสริมนะครับผดุงเกียรติอะไรพวกนี้นะครับคือ3ข้อหลักๆก็คือกำหนดวิชาชีพนะครับออกเพิกถอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กำหนดนโยบายนะครับทำวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพอะไรพวกนี้นะครับเฉลยก็คือนะครับการส่งเสริมสวัสดิการสวัสดิภาพตัวนี้จะเป็นในส่วนของคณะกรรมการสกสค นะครับ <coughs> ทีนี้มาดูที่ข้อ8เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไปดูในส่วนของคลิปที่เป็นบรรยายของพรบจริงๆอ่ะครับเราจะมีในเรื่องของว่า วัตถุประสงค์ของครุสภานะครับหรือว่าอำนาจหน้าที่เนี่ย ครุสภานะครับมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะ ร่างข้อบังคับข้อกำหนดนะครับเกี่ยวกับ การปฏิบัติงานนะครับนโยบายอะไรต่างๆแผนงานตรงนี้นะครับเราจะร่างข้อบังคับขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องผ่านคณะกรรมการครุสภานะครับ ซึ่งนะครับการร่างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านมติในที่ประชุม นะครับเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ข้อสรุปแล้วร่างข้อบังคับเรียบร้อยนะครับ เราจะไปเสนอต่อรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีภายในกี่วันล่ะนะครับ ก็เมื่อร่างเสร็จนะครับเราก็เสนอไปยังรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ถ้าภายใน30วันนะครับถ้ารัฐมนตรี ไม่ได้เห็นนะครับไม่ได้ลงความเห็นหรือว่าความชอบเนี่ยนะครับก็ถือว่าร่างที่เราเสนอไปนี่ผ่านนะครับแต่ถ้า มีการยับยั้งนะครับยับยั้งหรือว่า มีข้อ อะไรล่ะคือบอกว่าโอเคยังมีข้อคัดค้านนะครับในข้อที่ไม่เห็นด้วยกับข้อบังคับที่ทางคณะกรรมการครุสภาเสนอขึ้นไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องกลับมาทบทวนนะครับในรูปของคณะกรรมการนะครับก็เมื่อนะครับมีการยับยั้งนะครับของ คณะรัฐมนตรีนะครับก็จะมีให้คณะ ครุสภาเนี่ยนะครับกลับมานะครับทบทวนประชุมกันอีกครั้งนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับก็ตามสเต็ปเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เข้าใจก็ค่อยไปดูในส่วนของ บรรยายเต็มๆนะครับในเรื่องของในส่วนของเนื้อหาของพรบนี้ได้นะครับทีนี้มาดูกันเลยนะครับ การเสนอร่างข้อบังคับครุสภานะครับหากไม่มีการยับยั้งภายในกี่วัน ถือว่ารัฐมนตรีให้ความเห็นชอบร่างข้อบังคับนั้นนะครับก็ภายใน30วันถ้ารัฐมนตรีไม่มี ข้อยับยั้งนะครับก็ภายใน30วันก็ถือว่าร่างบังคับที่เราเสนอไปนี่ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ในกรณีนะครับที่มีการยับยั้งนะครับกรณีรัฐมนตรียับยั้งข้อบังคับ ให้คณะครุสภาประชุมอีกครั้งภายในกี่วันตั้งแต่วันที่ได้รับการยับยั้งก็ภายใน30วันนะครับต้องกลับมาประชุมอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ข้อที่11นะครับ ในการประชุมเสนอร่างข้อบังคับอีกครั้งเนี่ยก็คือรอบ2นะครับก็คือเมื่อรัฐมนตรีมีการยับยั้งนะครับกลับมารอบ2มีการประชุมอีกครั้งนะครับต้องมีคะแนนเสียงยืนยันมติไม่น้อยกว่าเท่าใดของคณะกรรมการนะครับข้อนี้ก็เฉลยว่าไม่น้อยกว่า2ใน3ของคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการครุสภานั่นเองนะครับ เมื่อเรานะครับประชุมครั้งที่2แล้วนะครับแล้วก็เสนอไปยังรัฐมนตรีอีกรอบนึงนะครับมันจะอยู่ในข้อที่11นี้นะครับ ในการประชุมเสนอร่างข้อบังคับอีกครั้งเนี่ยก็คือเราส่งไปรอบ2หากไม่มีการยับยั้งภายในกี่วันถือว่ารัฐมนตรีให้ความเห็นชอบร่างข้อบังคับ นั้นนะครับก็ภายใน15วันนะครับรอบ2ถ้าเสนอไปแล้วภายใน15วันรัฐมนตรีไม่ให้ความเห็นชอบไม่มีการยับยั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าร่างข้อบังคับนั้นผ่านนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้มาดูที่องค์คณะนะครับองค์คณะของครุสภาพรบเนี่ยนะครับจะมีคณะกรรมการอยู่3ชุดนะครับอยู่3องค์คณะก็คือคณะกรรมการครุสภานะครับคณะกรรมการ มาตรฐานวิชาชีพนะครับแล้วก็สกสคนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันที่แต่ละคณะกรรมการนะครับ ใครเป็นประธานกรรมการครุสภานะครับก็รัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ ข้อที่13นะครับใครเป็นกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการครุสภานะครับก็ เลขาธิการครุสภานะครับเป็นกรรมการและเลขาธิการนะครับ กรรมการชุดนี้นะครับคณะกรรมการครุสภานะครับพิมพ์ตกนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับคณะกรรมการครุสภา มีจำนวนกี่คนนะครับก็มี12คน นะครับมี12ตำแหน่ง12คน นะครับ ข้อที่5หากผู้ใดได้รับนะครับแต่งตั้งเป็นประธานหรือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกรณีมีตำแหน่งทางการเมืองหรือสัญญาจ้างนะครับ กับสำนักงานครุสภานะครับต้องลาออกก่อนเข้ารับตำแหน่งภายในกี่วัน คือมันจะมีเป็นเงื่อนไขนะครับเป็นเงื่อนไขเหมือนกับเราสอบข้าราชการนี่แหละนะครับในองค์คณะของครุสภาก็เหมือนกัน ส่วนมากนะครับคนที่ขึ้นไปเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะฮะจะมี จะมีตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เป็นที่ปรึกษาบ้างนะครับหรือว่าถูกเลือกถูกขอให้ไปเป็นกรรมการใน องค์คณะต่างๆซึ่งเยอะนะครับแต่เมื่อไหร่นะครับที่ได้รับคัดเลือกนะครับมาเป็นประธานครุสภาหรือกรรมการผู้ทรงเนี่ย คุณจะมีตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้นะครับแล้วก็สัญญาจ้างหรือว่าทำงานในสำนักงานครุสภาเนี่ยไม่ได้นะครับก่อนที่จะมารับตำแหน่งเนี่ยนะครับต้องลาออกภายใน15วันนะ ข้อที่16คณะกรรมการครุสภาดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปีวันนี้เฉลยเลยนะครับคราวละ4ปีไม่เกิน2วาระติดต่อกันนะครับ ข้อที่17ใครเป็นประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับตรงนี้ก็คือกมว.นะครับ ก็คือรัฐมนตรีนะครับแต่งตั้งจากผู้ทรงที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์สูงด้านการศึกษานะครับมนุษยศาสตร์แล้วก็สังคมหรือกฎหมายตรงนี้ก็คัดเลือกนะครับมาจาก คณะกรรมการครุสภานั่นแหละนะครับจากกรรมการของผู้ทรงนี่แหละนะครับผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการศึกษาเขาก็จะมาให้เป็นประธานในองค์คณะนะครับในคณะไอ้กกมว.ก็คือคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ แล้วก็ใครเป็นเลขาครับกรรมการเลขาคณะกมว.คณะที่2นั่นก็คือเลขาธิการครุสภาเหมือนเดิม นะครับ การดำเนินการประชุมของครุสภาให้เป็นไปตามข้อใดนะครับกรรมการครุสภานะครับอย่างน้อยต้องประชุม เดือนละ1ครั้ง ผู้ประชุมต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งขององค์คณะนะครับ ข้อที่20เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต่ออีกสัก 3-4 ข้อนะครับเพราะว่าผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับจะทำเป็น part สั้นๆเพราะว่าถ้าบรรยายเป็นชั่วโมงนะครับ คนที่ไม่มีเวลานะครับก็จะดูยาวๆไม่ได้แล้วก็จะดูแค่ครึ่งๆกลางๆผมจะแบ่งซอยย่อยๆเพื่อให้มันดูสะดวกนะครับเอาทีละ20ข้อ20ข้อไปนะครับก็ดูบ่อยๆนะครับ ข้อที่20นะครับผู้ได้รับความเสียหายจาก ความประพฤติจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้ยื่นนะครับให้มีสิทธิ์ยื่นเรื่องต่อใครนะครับ ยื่นเรื่องต่อองค์กรนะครับก็คือครุสภา นะครับ ยื่นเรื่องนะครับถ้าใคร ได้รับความเสียหายนะครับในเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยนะครับเราก็สามารถยื่นเรื่องต่อองค์กรได้นะครับก็คือครุสภา นะครับ21กรณีที่ประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือกมว.เนี่ยได้รับเรื่องเมื่อเรายื่นเรื่องมาที่ครุสภานะครับ คณะกรรมการนะครับประธานครุสภาเนี่ยนะครับก็จะส่งเรื่องมาที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ นะครับเพื่อที่จะพิจารณานะครับพิจารณาเกี่ยวกับในกรณีความเสียหายนะครับความผิดทางจรรยาบรรณวิชาชีพเนี่ยนะครับ ประธานกมว.นะครับต้องแจ้งล่วงหน้าไปยังผู้ถูกกล่าวหา กี่วันก่อนการพิจารณาก็15วัน นะครับเมื่อได้รับเรื่องแล้วก็ต้องแจ้งไปที่ผู้ถูกกล่าวหานะครับว่าโอเคให้รับทราบแล้วนะครับแล้วก็ผู้ถูกกล่าวหานะครับก็ต้อง ชี้แจงกลับมายังกรรมการนะครับคณะกรรมการกมว.ภายใน15วันตั้งแต่ วันที่ได้รับแจ้งนะครับก็คือไป15กับ15ก็1เดือนพอดี นะครับตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นจำง่ายๆนะครับกมว.แจ้งไป15วันไปยังผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องหาข้อมูลมาชี้แจงนะครับหาหลักฐานกลับมานะครับ มายังกมว.นะครับภายใน15วันเหมือนเดิมนะครับไปกับ ก็30วัน นะครับหากผู้ถูกกล่าวหาไม่พอใจ อาจอุทธรณ์คำวินิจฉัยต่อใครนะครับ เมื่อผู้ถูกกล่าวหานะครับไม่พอใจใน การตัดสินนะครับว่ากระทำความผิดทางวิชาชีพจริงนะครับก็ให้อุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการคุรุสภานะครับ ตอนได้รับความเสียหายนะครับ ยื่นต่อใครยื่นต่อ คุรุสภาแต่เมื่ออุทธรณ์ต่อ ตัวบุคคลนะครับองค์คณะนั่นคือคณะคุรุสภานะครับ ยื่นเรื่องต่อองค์กรอุทธรณ์ต่อ องค์คณะนะครับคุรุสภานะครับ หากผู้ถูกกล่าวหาไม่พอใจนะครับในคำวินิจฉัยนะครับของคณะกรรมการคุรุสภานะครับ ก็นะครับก็ให้อุทธรณ์ได้ภายใน30วันนะครับตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละที่วินิจฉัยไม่พอใจแล้วนะครับก็อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการคุรุสภานะครับภายในกี่วันก็ภายใน30วัน นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวข้อสอบนะครับซึ่งแต่ละพรบนะครับในเรื่องของพรบการศึกษาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบ การศึกษาแห่งชาตินะครับ สภาครูระเบียบบริหารราชการกระทรวงสาธารณนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพรบ คนพิการนะครับพรบคุ้มครองเด็กพวกนี้นะครับก็จริงๆแล้วเวลาไปออกข้อสอบนะครับของครูผู้ช่วยเนี่ยก็จะออกไม่เกินพรบละ5ข้อบางทีก็มี3ข้อนะครับซึ่ง ใจความสำคัญแต่ละพรบมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมก็จะคัดนะครับในส่วนที่มันเป็นใจความสำคัญจริงๆนะครับเพื่อที่จะให้คนที่สนใจหรือว่าคนที่จะไปเตรียมตัวสอบนะครับได้ทบทวนนะครับก็ เดี๋ยวฝากไว้ที่ข้อที่24แล้วกันนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ลงอัปโหลดให้เพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ